อาศัยอำนาจตามความในข้อ สิบเอ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตามมหา และตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงแต่งตั้งให้พระธรรมวชิรดิลก แสงทอง ฉายาอริยเมธี อายุ หกสิบเจ็ด พรรษา สี่สิบเจ็ด วิทยาฐานะเปรียญธรรมเก้าประโยค วัดสุทัศน์เทพพวราราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคเก้า มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ ในเขตปกครองของตน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ตั้งแต่ณแต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ยันโต วังภวังวิชโย โห หิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปตวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุภาพาตังสุ ติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุป ทักขิณังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกตวานะลพันธเทปทักขิเน